รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะวันนี้นะคะ รายการคนครองธรรมค่ะพาคุณผู้ชมนะคะ มาดูอีกหนึ่งความร่วมไม้ร่วมมือของพี่น้องในพื้นที่ของบ้านซาโฮค่ะ ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลทานน้ำทิพย์อำเภอเบตงจังหวัดยะลานะคะ กับการที่ร่วมแรงร่วมใจจนเกิดเป็นสำนักสงฆ์เกิดขึ้นของหมู่บ้านซาโฮแล้วก็ถือว่าเป็นสำนักสงฆ์แห่งเดียวทางพระพุทธศาสนาที่จัดตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลทานน้ำทิพย์อำเภอเบตงจังหวัดยะลาแห่งนี้ค่ะ ชุมชนซาโฮ ตั้งอยู่ในพื้นที่ของตำบลทานน้ำทิพย์ อำเภอเบตง จังหวัดยะลา ตั้งอยู่ที่สูง ท่ามกลางขุนเขาเขียวขจี ซึ่งชุมชนซาโฮ ห่างจากตัวอำเภอเบตงประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร หมู่บ้านใต้สุดของประเทศไทย ที่ใช้ชีวิตแบบเรียบง่าย อาชีพส่วนใหญ่ของพี่น้องที่นี่ก็คือการทำสวนบนภูเขา และที่นี่ไม่มีไฟฟ้าใช้ ชาวบ้านอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุข และต่างได้ร่วมพูดคุย และมีข้อตกลงร่วมกัน ที่จะสร้างพุทธศาสนสถานที่พึ่งทางใจของชาวบ้านชุมชนซาโฮ เพราะที่นี่ไม่มีพุทธศาสนสถาน จนเกิดเป็นแรงพลังแห่งความศรัทธาของชุมชน ในการสร้างสำนักสงฆ์สันติราษฎร์คีรี เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาในพื้นที่หุบเขาปลายด้ามขวาน ใต้สุดสยามที่ชุมชนซาโฮ ตำบลทานน้ำทิพย์ อำเภอเบตง จังหวัดยะลา
เจริญพรเนาะ สาธุชน พุทธบริษัท สำนักสงฆ์ สันติราชคีรีอ่าแล้วเจริญพร ผู้สื่อข่าวทั้งหลาย เพราะว่า สำนักสงฆ์นี้เกิดได้ ด้วยน้ำพักน้ำแรงของ ทั้งพุทธบริษัททั้งสี่มีทั้งพระภิกษุ อืมพระภิกษุ พระภิกษุพุทธบริษัททั้งสี่เกิดขึ้น ได้ด้วย การสร้างสำนักนี้ได้ ก็เป็นน้ำหนึ่ง ใจเดียวกันเนาะเพราะว่า ดู หนทางที่เข้ามา ที่เราเข้ามาเนี่ย ดูมันมีอุปสรรคอะไรหลายอย่าง แต่อนาคตน่าจะเจริญ ด้วย น้ำพักน้ำแรงของทุกคน ที่มาช่วยกัน อืมไม่วัดมันไม่ใช่ ของใคร คนใดคนหนึ่ง มันเป็นของ พวกเราทุกคนที่เป็นชาวพุทธเนาะ ที่มันเกิดขึ้นได้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเนาะโยม แต่ว่านั่นเนี่ย จะทำยังไงให้สำนักนี้เจริญ อืม จะทำยังไงหาวิธีแนวทาง ให้มัน ได้ให้ ให้มันเจริญกว่านี้ ให้มีไฟ มีถนนหนทาง สำคัญนะเรื่องไฟกับถนนนี่โยม อืมสองอย่าง สำนักสงฆ์แห่งนี้อ่าได้ยินเนาะ ก็คือมีโยมศรัทธาในพระพุทธศาสนาเขาถวายที่ให้สร้างวัด สิบไร่ อ่าชื่อลุง ลุงธงชัยเนาะอ่า พรชัยอ่า มงคลรัตนมาริมณีอ่า เป็นผู้ศรัทธาในพระพุทธศาสนา ได้แสดงเจตจำนงถวายที่ให้ พระครูสันติธรรมธร เจ้าวาดวัดมาราเนาะ ตำบลตาเนาะแม่เลาะอำเภอเบตง จังหวัดยะลา จัดการ เป็นผู้ สร้างสำนักนี้ขึ้นมา เป็นสำนักเล็กๆแต่บรรยากาศ บรรยากาศมันก็ดีแต่มัน มันก็จะ อัตคัดหน่อย แต่ถ้า มีไฟมีถนนก็อีกหน่อยก็คงจะเจริญ สุขาสังคสะ ความสามัคคี คือพลัง ที่จะทำอะไรมันก็สำเร็จ ถ้าไม่มีความสามัคคีกันเนาะ มันก็เกิดขึ้นไม่ได้ ใช่หรือไม่โยมอ่า นั่นแหละความสามัคคีคือ คือข้อสำคัญที่ยิ่งใหญ่เลยพระพุทธองค์ ทรงดำรัสไว้อ่าความสามัคคี คือความสำเร็จไม่ว่าจะทำอะไร ทุกอย่างก็สำเร็จอืม ไม่ได้ทำคนเดียวเนาะมันเป็นของทุกคนโยม อ่า แล้ว ประเพณีวัฒนธรรมแถวนี้ มันก็เป็น คนจีน คนไทย แล้วก็มาลายูก็อยู่กัน เป็น พหุวัฒนธรรม สามัคคีเพราะว่าพื้นที่นี้ไม่ค่อยมี เหตุการณ์ อะไรเพราะว่ามันเป็นดินแดนใต้สุดแห่งสยาม ตำบลทานน้ำทิพย์ไม่เคย ไม่เคยมีวัดไม่เคยมีสำนักสงฆ์ สำนักสงฆ์นี้เป็นที่แรก ของอำเภอทานน้ำทิพย์ ตำบลทานน้ำทิพย์อำเภอเบตงจังหวัดยะลาเนาะโยม อ่า นั่นแหละ ท้ายที่สุดนี้อาตมาภาพ ขอยกเอาคุณงามความดีของพระพุทธรัตนตรัยธรรมรัตนตรัยสังฆังรัตนตรัย จง มีความสุข แล้วก็ขอให้สำนักนี้จงเกิดขึ้นเนาะ เป็นศรัทธาของชาวพุทธในบริเวณนี้ จงสำเร็จทุกประการเทอญ
ก่อนอื่นพื้นที่ตรงนี้ก็คือเป็นป่ายางครับ ก็ผมก็อยู่ป่ายางตรงนี้ทำมาหากิน แล้ว ในบ้านซาหอบพี่น้องเราก็จับกลุ่มมาคุยกัน ประมาณสิบกว่ายี่สิบปีผ่านมาก็ว่า ทำไมอ่ะตำบลทาน้ำทิพย์เราอ่ะ ยังไม่เกิด พุทธสถานสักแห่งขึ้นมา แล้วพอผมต้องผ่าน จากตำบลเนี้ยไปตำบลอื่นไปตำบลไปไหว้พระอะไร คือห่างไกลจากพ่อผมก็เลยว่า เออว่าจะเกิด สำนักสงฆ์สักแห่งก็เลยมาจับเข่าคุยกันหลายครั้งต่อหลายครั้ง ก็เลย สุดท้ายก็ ให้ความว่า ทาน้ำทิพย์เรา ต้องเกิดให้ได้สักแห่ง เป็นประวัติศาสตร์ที่ไม่เคยมี แล้วก็เลยว่าตกลงผมก็ นอนคิดอยู่ผมก็ว่า ผมบริจาคพื้นที่สักสิบไร่ ก็ผ่านกรรมการแล้วก็บ้านพี่น้องบ้านสาหอนี่แหละ ก็ สุดท้ายก็ตกลงกันแล้วก็ ไป วัดมาลา นิมนต์หลวงพ่อหลวงคมล่ะ เจ้าวาดหลวงคม มาดูสถานที่ ว่าพื้นที่ตรงนี้นะ โยมก็จะบริจาคให้สร้างเป็นสำนักสงฆ์ ผ่าน เจ้าวาดหลวงคมมาดูพื้นที่แล้วก็ ตกลงก็ได้เกิด คือ พูดง่ายก็คือฝันเป็นจริงอ่ะ ก็เลยว่าเออ ในเมื่อตอบรับกันจาก ท่านเจ้าอาวาสมาก็เลยว่า ก็เปิด หาวันแล้วก็ เปิดเลิกแล้วก็พี่น้องบ้านซาหอนี่แหละ ใช้จอบใช้มีดเรียนเนี่ยขูดออกมา ทีแรก ทำขึ้นมาได้แล้วก็ลงเสาเอกอะไรขึ้นศาลาเสร็จเรียบร้อยก็ ทำผ้าป่า ได้งบประมาณส่วนหนึ่งมา แล้วก็ต่อเติมอะไรหลายอย่าง แล้วก็ ต้นปีที่ผ่านมาแล้วก็เอาแมคโครเข้ามา ช่วยปรับพื้นที่ ให้ได้มากกว่านั้น ก็โครงการที่จะสร้างก็ยังจะสร้างเรื่อยๆสร้างกุฏิสร้าง ศาลาใหญ่อะไร มันต้องการมีโครงสร้างหลายอย่าง แล้วก็จากตรงนี้ศาลาทำตรงนี้ขึ้นไปที่ยอดเขาก็มีโครงการที่จะสร้างพระองค์ใหญ่องค์หนึ่งอยู่ที่บนยอด แต่ก็ ความสามัคคีของพี่น้องบ้านซาหอก็ ร่วมแรงร่วมใจมาสร้างแล้วก็มา ทำบุญตักบาตรแล้วก็ถวายแพนต่อพระที่จำอยู่ ครับครับให้ความร่วมมือดีครับ
สำนักสงฆ์สันติราษฎร์คีรีบ้านซาโฮหมู่ที่สี่ตำบลธารน้ำทิพย์อำเภอเบตงจังหวัดยะลาเนื้อที่กว่าสิบไร่ถือได้ว่าเป็นสำนักสงฆ์ใต้สุดแดนสยามที่ได้รับบริจาคจากนายพรชัยและนางถนอมมงคลรัตนมณีสองสามีภรรยาเจ้าของพื้นที่ที่ได้สละพื้นที่บางส่วนเพื่อเป็นประโยชน์ส่วนรวมของชุมชนบ้านซาโฮซึ่งภายในศาลาธรรมได้มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีเหลืองทองเป็นพระประธานตั้งเด่นเป็นสง่าท่ามกลางขุนเขาและรูปหล่อหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดประดิษฐานณสำนักสงฆ์สันติราษฎร์คีรีแห่งนี้เพื่อให้ชาวบ้านได้กราบไหว้บูชาและเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของพุทธศาสนิกชนในพื้นที่ สำนักสงฆ์แห่งนี้จึงเป็นสำนักสงฆ์แห่งแรกและแห่งเดียวในพื้นที่ของตำบลธารน้ำทิพย์และตั้งอยู่บนยอดเขาสูงสุดของพื้นที่ตำบลธารน้ำทิพย์พื้นที่ที่ไม่มีระบบน้ำประปาและไฟฟ้ายังเข้าไม่ถึงและการเดินทางที่แสนจะลำบากแต่สิ่งหนึ่งที่เห็นเด่นชัดก็คือแรงศรัทธาอันแรงกล้าของคนในชุมชนที่ต้องการให้มีพุทธศาสนสถานของพื้นที่อยู่ในชุมชนบ้านซาโฮ
ก็ผมคิดว่ามีมีมีประโยชน์มาก แล้วอย่างเชื้อสายจีนไทยพุทธเราหลายๆคนก็มักจะไม่ค่อยได้เข้าวัดเข้าวากัน แล้ววันนี้เกิดสำนักสงฆ์ที่นี่ หลายคนก็ตอบรับเออ ตอนนี้มีสำนักสงฆ์แล้วมาเข้าวัดเข้าวาตรงนี้ไหว้พระสวดมนต์ก็รู้อะไรเรื่องศาสนาเราหลายๆอย่าง นั่นแหละคือข้อดีของ สำนักสงฆ์ตรงนี้ ก็พี่น้องก็ยอมรับกัน หลวงปู่ทวดนี่ก็มี ชาวบ้านที่ศรัทธาแล้วก็สร้างแล้วก็มาถวาย แล้ว องค์พุทธสีหินนี้ก็ จากวัดมาลา ย้ายเข้ามาให้เป็น พระประธานตรงนี้ครับ ก็ผมคิดว่าผมภูมิใจมาก ภูมิใจที่ว่าผม ยกที่ดินตรงนี้สร้างสำนักสงฆ์ แล้วก็เป็นที่ของพี่น้องบ้านซาหอ เป็นของส่วนรวมผมไม่ได้ยึดเหนี่ยวว่าเป็นของผมเป็นไปไม่ได้เพราะที่ดินตรงนี้ผมก็ถ่ายโอนให้เจ้าอาวาส หลวงพ่อคมไปแล้ว คือเป็นของที่สำนักสงฆ์ไปแล้ว นั่นแหละคือความภูมิใจแล้วก็ ผมก็คิดว่าให้ พี่น้องบ้านซาโหก็ร่วมแรงร่วมใจ ก็ก้าวไปข้างหน้าแล้วก็สร้างไปเรื่อยๆให้มัน สมบูรณ์แบบผมก็คิดอย่างนั้น
สำหรับสำนักสงฆ์นี้ก็ต้อง เอ่อ ยกยอดให้พี่ช้างขาวนะครับที่เขาบริจาคที่ให้เพราะว่า เขามองเห็นว่าทางน้ำทิพย์เราอ่ะ ผมเคยเป็นสทอยู่ตำบลน้ำทิพย์นะครับกับแกช้างขาวนี่ก็พูดถึงตลอดว่าเออทำไมไทยพุทธเราไม่สร้างวัดทำไมทางน้ำทิพย์ถึงไม่มีวัด แกก็เลย คิดได้ว่าบริจาคที่ให้ สร้างครับ แล้วก็ เป็นที่จิตยึดเหนี่ยวจิตใจของ ชาวซาโหครับ ครับ สำหรับสำนักสงฆ์นะครับ ที่ว่าทุกวันนี้ถ้ามี งานสำคัญเกี่ยวกับศาสนานะครับชาวซาโหทุกท่านเขาก็จะมาตรงนี้ เพื่ออย่างเวียนเทียนอะไรเราก็มา ที่สำนักสงฆ์นี้ครับเราไม่ต้องเดินทางออกไป อย่างวัดอารามหลวงนะครับวัดพุทธอารามหลวงนี่มันไกล เราสะดวกเราก็อยู่พื้นที่ที่สำนักสงฆ์นี้ครับเวียนเทียนอะไรเอ่ย ครับ
จากพลังแห่งความศรัทธาของพุทธศาสนิกชนของชุมชนซาโฮ พื้นที่ที่ในอดีตไม่มีพุทธศาสนสถานตั้งอยู่ในพื้นที่ ซึ่งการประกอบศาสนกิจหรือประเพณีต่างๆของศาสนา ก็จะต้องเดินทางไปร่วมกิจกรรมดังกล่าวในพื้นที่ของตัวเมืองเบตง ซึ่งห่างจากตัวเมืองประมาณ ยี่สิบ กิโลเมตร แต่เป็นระยะทางที่ลำบาก เมื่อทุกคนในชุมชนต่างพร้อมใจกัน และได้ลงประชามติร่วมกันจนเกิดเป็นสำนักสงฆ์สันติราษฎร์คีรี พุทธศาสนสถานแห่งแรกและแห่งเดียวที่ตั้งเด่นเป็นสง่าท่ามกลางขุนเขาของชุมชนซาโฮ และเชื่อว่าหลังจากนี้ชุมชนซาโฮจะเป็นพื้นที่ที่สืบสานพระพุทธศาสนาให้คงอยู่คู่ชุมชนแห่งขุนเขาของใต้สุดปลายด้ามขวานไทยต่อไป แหล่งท่องเที่ยวที่สวยงาม อาหารอร่อยที่หลากหลาย การเดินทางที่สะดวกปลอดภัย ภาพความสวยงามเหล่านี้คงไม่มีใครอยากมาสัมผัส หากยังเกิดเหตุรุนแรงขึ้นในพื้นที่ ถึงเวลาแล้วที่ทุกคนในจังหวัดชายแดนภาคใต้ต้องออกมาปฏิเสธความรุนแรง สันติสุขจังหวัดชายแดนภาคใต้เกิดขึ้นได้ด้วยพลังประชาชนในการปฏิเสธความรุนแรง
รายการคุยพุทธศาสนสุภาษิตในตอนนี้ คุยต่ออธิบายเรื่องของพุทธประวัติ ซึ่งมีคำที่เราจะต้องทำความเข้าใจกันก่อนที่จะไปเรียนรู้เรื่องราวพุทธประวัติ ซึ่งจะได้นำมาคุยให้ฟังในรายการนี้เป็นตอนเป็นตอนไป มันมีคำที่พูดถึงคำว่าโพธิการหรือพุทธการ คำว่าโพธิการหรือพุทธิการนั่นน่ะ พุทธการนั่นน่ะเริ่มจากในส่วนที่เขาแยกพุทธบัตรไว้เป็นสามช่วงก็คือทูเรนิทานอวิทูเรนิทานแล้วก็สันติกีนิทาน สันติกีนิทานก็คือเป็นช่วงชีวิตตอนหลังตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วจนถึงปรินิพพานเพราะนั้นช่วงนี้เนี่ยสันติเกนิพพานเนี่ยในพุทธบัตรของไทยเราเนี่ยเราจึงตั้งชื่อว่าช่วงโพธิการหรือช่วงพุทธกาลนั่นเองโพธิการหรือพุทธกาลเนี่ยมีอยู่สามช่วง คือเริ่มจากช่วงที่หนึ่ง ปฐมโพธิการก็คือตรัสรู้แล้ว จนกระทั่งได้อัครสาวก สององค์ แล้วก็ช่วงที่สองก็คือมัชฌิมโพธิการ คือมัชฌิมะโพธิการก็คือช่วงกลางนั่นเองหลังจากที่ได้พระอัครสาวกทั้งสองแล้วแล้วก็ดำรงพระศาสนา ตั้งหลักปักฐานอย่างมั่นคง ในแคว้นมคธที่กรุงราชคฤห์เนี่ย ไปจนถึงช่วงปรงอายุสังขาร ช่วงที่สามก็คือช่วงปัจฉิมโพธิการหรือปัจฉิมโพธิการก็คือช่วงสุดท้ายของพระชนชีพก็คือหลังจากการปรงอายุสังขารแล้วจนถึงเสด็จดับขันธปรินิพพานนี่คือเรื่องราวที่เขาแบ่งเป็นช่วงของ การเล่าพุทธประวัติเป็น ช่วงโพธิการหรือช่วงพุทธกาลนั่นเองเพราะฉะนั้นมาฟังอธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งในคำศัพท์ ในคำที่บอกว่าปฐมโพธิการ ปฐมโพธิกาลก็คือช่วงระยะเวลาการตรัสรู้ในช่วงต้น ในช่วงแรกๆเลยคือตรัสรู้แล้ว ก็เสด็จไปไหนบ้าง ตรัสรู้แล้วก็เสด็จไปป่าอิสิปตนมฤคทายวันโปรดปัญจวัคคีย์แล้วก็ได้ปัญจวัคคีย์เป็นพระ พระภิกษุสงฆ์หลังจากนั้นก็เสด็จไปโปรด พวกเขาเรียกว่าภัททวัคคีย์สามสิบคนนะ ต่อจากนั้นก็เสด็จกลับมาที่ตำบลอุรุเวลาเสนานิคม ก็ไปโปรดชฎิลสามพี่น้องซึ่งมี เป็นอาสมอยู่ริมแม่น้ำเนรัญชรานะก็ได้ทั้งสามพี่น้องพร้อมด้วยบริวาร มาประมาณ หนึ่งพัน เป็นเป็น สาวก แล้วก็เสด็จเดินทางมาที่แคว้นมคธในกรุงราชคฤห์ซึ่งเป็นเมืองหลวงที่มีพระเจ้าแผ่นดินพระนามว่าพระเจ้าพิมพิสารครองราชย์อยู่แล้วก็ได้ โปรดพระเจ้าพิมพิสาร จน พระเจ้าพิมพิสารนั้นเกิดความเลื่อมใสศรัทธาและก็แสดงตนเป็นพุทธมมกะ ถวาย พระราชอุทยานที่เป็นเวลุวันอุทยานก็คืออุทยานที่เป็นป่าไม้ไผ่ให้เป็นวัดให้เป็นที่พำนักหรือเป็นพระอารามที่ประทับของพระพุทธองค์พร้อมด้วยพระสาวก และณเวลานั้นเนี่ยก็มี บุคคล สองคนก็คือโกริตะและอุปติสสะ สองคนซึ่งเป็นผู้ที่ ออกแสวงหาความหลุดพ้นเช่นเดียวกันก็ได้มาฝากตัวเป็น ลูกศิษย์ของพระพุทธองค์ แล้วก็พระองค์ก็เห็นว่าทั้งสองคนเนี่ยคือโกริตะอุปติสสะทั้งสองเนี่ยเป็นผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดแล้วก็มีอัธยาศัยโน้มไปสู่การ นิพพานว่างั้นเถอะนะเป็นผู้บรรลุเป็นพระอรหันต์ได้ก็แสดงธรรมแล้วก็โปรดให้เห็นว่าทั้งสองคนเนี่ยเป็นผู้ที่มีความสามารถที่จะช่วยเหลือในการเผยแผ่พระศาสนาจึงตั้งให้เป็นอัครสาวกเบื้องขวาและเบื้องซ้ายเบื้องขวาก็คือพระอุปติสสะมีชื่อว่าสารีบุตรเถระ แล้วก็เบื้องซ้ายก็เป็นพระ โกริโกริตะก็กลายเป็นพระ ที่เราเรียกกันว่าโมคคัลลานะ โมคคัลลานะสารีบุตรจึงกลายเป็นพระอัครสาวกสองพระองค์ที่มีบทบาทสำคัญอย่างยิ่งในการเผยแผ่พุทธศาสนานั่นคือเป็นช่วงที่เราเรียกว่าช่วง ปฐมโพธิกาล
อุปสันโต สุขัง เสติ แปลว่า ผู้สงบใจได้ย่อมอยู่เป็นสุข